โป๊ะอีกอุงเอิงขอโทษทิพย์แล้วไปออกสื่อว่าคุยแล้ว อุงเอิงได้ออกมาโพสต์ขอโทษในสตอรี่ไอจีส่วนตัว ยอมรับผิดไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นจึงส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ได้ขอโทษเพื่อนๆและผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวทันทีนั้น ล่าสุดซุงสตาวินเพื่อนสนิทของสไปซ์ยูและเก๋ไก่ไลฟ์เดือดล่าสุดตอนหนึ่งฟาดอุงเอิงว่าคนที่ควรขอโทษคือเพื่อนผมทั้งสองคนผมก็เลยโทรถามเพื่อน เพื่อนบอกไม่ได้คุยอะไรเลย คือจะหลังไมค์หรือจะแบบจะทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วไปลงสื่อบอกว่าคุยกันแล้วดูดคลิปไปแล้วก็ไปตัดหน้าเจ้าของช่องออกแล้วก็ไปทำคอนเทนต์กระทบคนอื่น แล้วก็สร้างดราม่าขึ้นมาทำให้ยอดวิวมันเยอะ เปิดโฆษณารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองคือมันเห็นแก่ตัวคือจริงๆ คนที่ควรขอโทษคือขอโทษให้ถูกประเด็นขอโทษให้ถูกคนผมไม่ได้อยากยุ่งอะไรแต่ว่าที่ทำมันไม่ถูกต้องคือผมหงุดหงิดมึงจะไปโกหกคนอื่นทำไมมึงควรขอโทษเก๋ขอโทษยูไงแล้วไปลงอะไรก็ไม่รู้ แล้วยังไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยกัน คือถ้ายังจะทำแบบนี้อยู่ ผมก็จะออกมาพูดเรื่อยๆ เคยทำอะไรกับเพื่อนผมไว้บ้าง ผมไม่อยากจะพูดถึงมันนะ เอาให้จบเป็นเรื่องๆเอาเรื่องนี้ให้จบจะได้จบ แต่ถ้าไม่ออกมาพูดอะไรไม่ต้องขอโทษหน้าสื่อก็ได้ มึงคุยกันหลังบ้านก็ได้ แต่ก็ขอให้คุยกันจริงๆแค่นั้นจบแล้วแต่ประเด็นคือไม่ได้คุยกันเลยแล้วบอกคนอื่นว่าคุยผมไม่โอเคมันมีคนเสียหาย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง